สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ สมาชิกแฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนเลยนะครับ ปีพุทธศักราช 2564 เป็นปีขององค์พระศรีวลีเถระพระอรหันต์เป็นระยะเวลา 7 ปี 7 เดือน 7 วัน อันเป็นมงคลนะครับ แล้วมีคนถามว่าแล้วรู้ได้อย่างไรนะในช่วงก่อนที่อาจารย์จะทำคลิปนะครับ ปีใหม่เนี่ย 2564 เนี่ยอาจารย์ก็อยากรู้เหมือนกันว่านะในปี 2564 เนี่ยนะจะมีเทพองค์ไหนนะที่ จะมาประจำอยู่ในปีนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้นั่งสมาธินะมีศรัทธาระลึกถึงนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นสรณะ แล้วก็กำหนดจิตนะครับอยู่สักครู่หนึ่งนะในจิตเนี่ยก็เกิดอัศจรรย์นะครับ ปรากฏองค์พระศรีวลีเถระพระอรหันต์ตามรูปนะครับขึ้นมาเนี่ยนะและพระศรีวลีท่านก็ได้สื่อสารมาทางจิตนะครับว่าให้ยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรม ซื่อสัตย์มีสัจจะรู้จักหน้าที่จะประสบความสุขความเจริญในชีวิต เดินทางไกลจะมีโอกาสที่จะได้ลาภมีสิ่งมงคลเกิดขึ้น ขอให้ตั้งใจในการทำความดี แล้วก็มีธรรมะ เมื่อสมัยครั้งพุทธกาลไม่ว่าองค์พระศรีวลีท่านจะอยู่ที่ไหนก็จะมีลาภสักการะล้วนอยู่เกิดขึ้นกับท่านเสมอ ฉะนั้นเวลาหมู่สงฆ์เนี่ยนะจะเดินทางไปแสดงพระธรรมเทศนาที่ใดก็แล้วแต่ พระพุทธเจ้าท่านก็จะทรงมีพระดำรัสให้เชิญพระศรีวลีไปด้วยทุกครั้งเสมอ พระศรีวลีท่านก็ช่วยแบ่งเบาภาระพระพุทธเจ้านะแบ่งเบาในการเผยแพร่พระหลักธรรมคำสอนต่างๆ ช่วยเหลือสาธุชนทั้งหลายให้มีโชคลาภให้มีความสุขความเจริญ พระพุทธองค์ท่านก็ได้ยกย่องพระศรีวลีเถระว่าเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านที่มีโชคลาภสักการะเป็นอย่างมากนะครับ พระศรีวลีท่านเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะท่านเนี่ยจะเดินทางไปยังที่ใดก็แล้วแต่ก็จะมีผู้คนมากหน้าหลายตา นำสิ่งของต่างๆลาภต่างๆมาถวายท่านอยู่เสมอไม่ขาดรวมถึงเทวดาด้วยเช่นกันผู้ใดบูชาพระศรีวลีเถระนะครับท่านก็จะได้รับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สำคัญนะครับมากเลยก็คือในวันที่ 9 มกราคม 2564 นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนของคืนของวันที่ 8 มกราคม 2564 นะครับก็คือเป็นในวันศุกร์ นะก็จะเป็นในของวันศุกร์นะครับพอวันศุกร์ปุ๊บหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งแล้วก็ระลึกนึกถึงองค์พระศรีวลีเถระพระอรหันต์ นะครับท่านเนี่ยนะจะมานะครับในช่วงเวลานั้นนะแล้วก็จะอยู่ยาวนานไปเนี่ยเป็นเวลา7 ปี 7 เดือน 7 วัน นะครับก็ถือว่าเป็นมงคลดีในดวงชะตา นะท่านจะมาเนี่ยเพื่อโปรดนะครับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะแบ่งเบาภาระหน้าที่ขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับและช่วยเหลือให้สาธุชนทั้งหลายเนี่ยพ้นทุกข์นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะประกอบการงานอาชีพใดๆแล้วก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังด้วยเช่นกันช่วงนั้นเนี่ยให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับจุดธูป16 ดอกนะครับหรือ9 ดอกก็ได้นะและคุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาและถ้าคุณมีบทสวดขององค์พระศรีวลีเถระนะครับบทสวดบูชาสักการะนะในตามหนังสือสวดมนต์หรือไม่ว่าจะเป็นสำนักครูบาอาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะครับให้นำมาสวดนะ9จบขึ้นไปก็จะเกิดความเป็นมงคลเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการเลยนะครับหลังเที่ยงคืนให้สวดมนต์นิดนึงนะครับก่อนนอนก็จะเกิดความเป็นมงคลนะครับอัญเชิญท่านมานะครับด้วยใจที่บริสุทธิ์ศรัทธานะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคล นะครับพุทธสังมิณชาลิติเมตตังจะพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเมสาธุในช่วงต้นปีใหม่นี้นะครับก็อย่าลืมไปกราบนะสักการะพระพุทธรูปนะครับขององค์พระศรีวลีเนี่ยมีทุกวัดนะครับเพราะฉะนั้นวัดไหนเนี่ยทุกวัดมีหมดให้คุณไปกราบสักการะสักครั้งหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่นะครับหรือท่านจะบูชายันพระศรีวลีของอาจารย์ก็ได้นะครับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในปี 2564 ในเดือนมกราคมนี้นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 6 มกราคม 64 เวลา 02:14 น.นะครับตำแหน่งก็เป็นมหาจักร นะก็เข้ามาสู่ในภพอาริในดวงชะตา นะพันธุเป็นอริเนี่ยส่งผลดวงคุณเนี่ยนะครับอาชีพการงานที่เหมาะสมเลยนะ เกี่ยวข้องกับการขายบ้านขายที่ดิน จะดีมากในดวงชะตาของคุณ นะครับลาภะนี่ก็เป็นอริเนี่ยอุปสรรคคือโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ มักมีอุปสรรค นะผลที่ไม่ดีตามมาเลยคือความรักก็ไม่ค่อยดี นะมีอุปสรรคด้วยเช่นกัน นะช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของความรักของคุณนิดนึง นะครับไปลุยในเรื่องของงานเงินจะดีกว่าในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงนี้ญาติพี่น้องก็จะพลอยที่จะมีปัญหาไปด้วย นะครับที่เราส่งผลให้ญาติพี่น้องเป็นศัตรูนะ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายราศีในวันที่ 14 มกราคม 64 เวลา 16:12 น.นะครับ อาทิตย์ย้ายเข้ามาก็มาอยู่ในภพปัตตนินะครับ ส่งผลในดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับไปกับเพศตรงกันข้ามในดวงชะตาของคุณ นะครับจะมากจะน้อยเนี่ยก็ ดูในเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณไว้ นะครับแต่ในช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะมีความ วุ่นวายมากนะในเรื่องของความรัก หรือในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆนะครับมันมีดาวหลายดวงเนี่ยมาอยู่ในภพปัตตนิคุณเนี่ย ส่งผลความรักคุณเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งแน่นอนในช่วงนี้ นะครับแหมเนื้อหอมน่าดู <laughs> หอม มันเป็นอุปสรรคนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนิดนึง นะครับคุณจะต้องแยกแยะนะว่าใครพระใครโจรใครคนดีใครโจรนะต้องระวังนิดนึง นะครับแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวเจริญภพคู่ของคุณเนี่ยมักจะได้คู่แก่หรืออายุมากนะจะดีในดวงชะตาหรือหน้าแก่หรือมันจะเป็น ไปในทิศทางไหนประมาณนี้ก็ได้นะในดวงชะตาของคุณนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะอิทธิพลของดวงดาวส่งผลเนี่ยในเรื่องของงานของคุณเนี่ยนะครับก็จะเต็มที่กับมัน นะดวงคุณเนี่ยการงานก็ส่งผลให้คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานมาก นะครับคุณก็จะลุยในสิ่งต่างๆบางครั้งคุณก็อาจจะลืมในการกินข้าว นะครับระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารนิดนึงนะคุณอาจจะกินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่ในดวงคุณ นะครับแต่ในด้านของโชคลาภลอยเนี่ยก็จะมีเข้ามาอยู่ด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณนะครับในวันที่ 22 มกราคมเนี่ยส่งผลให้คุณเนี่ยจะเป็นคนที่วันๆทำแต่ในเรื่องของงานอย่างเต็มที่เลยนะครับ ดาวต่อมาที่จะย้ายคือดาวพระเกต ในดวงชะตาเนี่ยดาวเกตย้าย 20 มกราคม 2564 นะครับเวลา 8:46 น.เนี่ยเกตก็เข้าสู่ในภพปุตตะ ในดวงชะตา นะส่งผลดวงคุณเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้ลูกแฝด นะในดวงชะตาหรือคุณอาจจะไปขอบุตรขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ นะครับหรืออีกด้านหนึ่งนะครับคุณอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของภาระ ในการต้องหาเงินมาใช้จ่ายกับบุตรหลานประมาณนี้ก็ได้ นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนะดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวศุกร์ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันนะครับในวันที่ 30 มกราคม 64 เวลาตี 4:52 นาทีนะครับดาวศุกร์นี้ก็เข้ามาอยู่ในภพปัตตนิในดวงชะตาเล็งและคณาก็โดยตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทด้วยนะครับในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับนะเสาร์ก็เล็งอยู่ก็แหมอึดอัดมาเนี่ยยิ่งอึดอัดเข้าไปใหญ่เลยนะครับในช่วงนี้ญาติผู้ใหญ่นะครับหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะมีเกณฑ์การตกลงเจรจาหรือสัญญาบางประการกับเจ้าชะตา นะครับอันนี้ก็เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะในดวงชะตาของคุณนะครับแล้วก็ในด้านของโชคลาภเนี่ยนะ ก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับแต่โชคลาภก็มีเข้ามานะต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ พระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ 13 มกราคม 64 เวลา 11:29 น.นะครับจันทร์ดับก็อยู่ในภพปัตตนิให้ระวังในเรื่องของความรัก อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 29 มกราคม 64 เวลา 01:57 น.นะครับเพ็ญก็อยู่ที่ราศีกรกฎ ช่วงนั้นถือว่าคุณเนี่ยดีมาก นะครับจะมีโชคลาภถือว่าให้คุณในดวงชะตาของคุณเลยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยนะในเรื่องของงานเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความคิดมากในสิ่งต่างๆคิดไม่ตก นะบางครั้งคิ้วก็อาจจะชนกันบ้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณอดทนตั้งใจค่อยๆคิดค่อยๆทำแก้ไขไปนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์การจะใช้จ่ายไปในทางรักษาสุขภาพ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองไว้ด้วยนะครับคือบางทีคุณหนักมีภาระหนักในการทำงานเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยไม่สบายได้นะครับ ในเรื่องของความรักก็ยังพอที่จะทำให้คุณเนี่ยมี ความสุขไปบ้างนะ happy ending นะครับคุณก็มีโอกาสนะในเรื่องของความรัก ของชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าใช่คู่แท้กันจริงๆในดวงชะตาของคุณในด้านของความรัก นะครับ แล้วก็เลขนำโชคบอกไว้ยัง เลขนำโชคของคุณในเดือนนี้25นะอย่าลืมนะครับเลขนำโชคเบื้องต้นของคุณเนี่ย25 25นะ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็พอแล้ว นะครับอย่าไปคิดมาอะไรมากมายก่ายกองนะในดวงชะตาของคุณนะครับ การโคจรของดวงดาวในเดือน นี้นะครับ ไปไหนแล้ว โอเคนะ การโคจรของดวงดาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะ ในวันที่3ถึง8มกราคม วันที่1ด้วย1มกราคม9ถึง10มกราคม นะในเดือนนี้นะครับ ในการทำงานของคุณเนี่ยนะส่งผลเนี่ยนะครับตั้งแต่ในวันที่1ถึง2ช่วงนี้ นะครับคุณจะเป็นคนที่ใจสปอร์ตในเรื่องของหน้าที่การงานเต็มที่นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดหนึ่งนะคุณอาจจะส่งมีคำพูดอะไรซึ่งมากระทบคุณทำให้คุณของขึ้นได้ง่ายนะครับ พอวันที่3ถึง8ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยไม่สบายได้ในช่วงนี้ นะครับแต่ชาวราศีกรกฎนะครับ คุณเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยนะในดวงชะตา ถ้าคุณจะไปสมัครงานเกี่ยวข้องกับการทำอาหารต่างๆเนี่ย ก็จะประสบผลความสำเร็จด้วยเช่นกัน นะครับพอวันที่9ถึงวันที่15ในช่วงระยะเวลาเนี้ย ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดหนึ่ง นะครับบางครั้งคุณอาจจะไปเหน็บแนมคน หรือเหน็บแนมเพื่อนร่วมงานก็ได้นะจะทำให้คุณเกิดศัตรูด้วยเช่นกันนะครับ16ถึง21ช่วงนี้ระวังในเรื่องของชู้สาวนะครับอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของ หน้าที่การงานด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะถ้าการเงินคุณจะดีเนี่ยนะมันจะดีวันที่21 แล้วก็23มกราคมช่วงนี้การเงินดี นะครับการเงินของคุณเนี่ยจะมีอยู่11นะ11ถึง14มกราคมดี21ถึง27มกราคมนะครับการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากนะ ของชาวลัคนาราศี กรกฎ นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ดีในชะตาชีวิตของคุณ นะครับ ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือในวันที่7ด้วย7มกราคม คุณก็มีโอกาสรวยนะ อาจจะได้คู่ที่ดีก็ได้นะพารวยไป <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับเนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2564 นะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยทุกคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังคิดสิ่งใดก็สมหวังในทุกประการเลยเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีและตลอดไปเลย นะครับสาธุพุทธสังมินะชาริติพระศรีวลีเถระพระอรหันต์สัพพะราพังประสิทธิเมนะครับขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนร่ำรวยตั้งแต่ต้นปี 2564 และตลอดไปเลย นะครับอย่าลืมนะคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยนะครับชาวราศีกรกฎนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ